ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนดัดผม KTO by Academy ครับหลังจากที่เรามีการ permanent หรืองานดัดนะครับ ในกึ่งของบ๊อบนะครับหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์หรือเป็นบ๊อบทุยกลาง เสร็จแล้วนะครับออสก็มา blow มาไดร์นะครับ หรือการเป่าเซตในลักษณะของการจัดทรงนะครับ เรามาเข้าตอนแรกเลยนะครับ ตอนแรกออสมีการ cut นะครับ หรือการตัดนะครับในลักษณะของบ๊อบหรือบ๊อบลักษณะของการทุย หรือเป็นกึ่งของทุยกลาง จุดแรกออสเริ่มลักษณะของงานตัดในโซนของซีกด้านจร เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวให้ต่ำมาอยู่ระดับคางนะครับ หรือลักษณะของโหนกแก้ม 2นะครับเรามาไล่ในโซนของซีกด้านหลัง หรือยกตั้งฉาก 45 องศา เพื่อให้เขาลักษณะของมีความทุย หรือลักษณะของความทุยกลางนะครับ เสร็จแล้วมาไล่ในโซนของกึ่งกลางของศีรษะ หรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือตัว center เราดึงเราเชื่อมต่อนะครับให้ขอบลายชายแนว ทุกสัดส่วนนะครับออกมาลักษณะของงานปัด หรืองานโค้งมนให้กึ่งของความสวยงาม เสร็จแล้วออสมาดัดลักษณะของงานดัดในกึ่งของ soft roll หรือเป็น soft melt นะครับ การที่เราใช้เป็นกลิ่นน้ำนม หรือลักษณะของงานดูแลบำรุงในสภาพเส้นผมนะครับ ต้องยอมนะครับผมมีการ change color หรืองานทำสี ผมมีการ permanent หรือลักษณะของงานซ้ำเชื้อ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแล หรือลักษณะของการบำรุงในสภาพของเส้นผมครับจบงานออสประหมักในกึ่งของ hair spa หรือลักษณะของการล็อกหรือเป็นกึ่งของการเชื่อมแกน เพื่อให้ลักษณะของทรงหรือลักษณะของรูปแบบหรือสปริงหลอดลอนออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิต ดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดมาแผน 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวนะครับ หลาย ๆ ท่านเข้ามาแล้วนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็กดรูปหัวใจนะครับ อย่าลืมนะครับทุกนะครับคะแนนหรือรู้สึกแดงของเสียงท่าน เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป สุดท้ายนะครับเรามาเน้นลักษณะขอบลอนนะครับ หรือลักษณะของการงุ้มลักษณะของบ๊อบในกึ่งของทุยกลางนะครับ ครับเป็นการนำพาดีกว่านะครับที่ออสและทีมงานนะครับ KTO Academy เอาเทคนิคเอางานสร้างสรรค์มาแพรนะครับ TikTok เพียงท่านแชร์ คลิกเข้าไปนะครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรือ @อ๊อดสมจิตนะครับทางช่อง TikTok ท่านก็สามารถ replay กลับไปกลับมา ดูแล้วนะครับดูอีกได้ทางช่อง TikTok อาจจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ งาน cut ตอนที่ 2 ก็คืองาน permanent หรืองานดัด 3 ก็คือหลอดลอนหรือเป็น cooling 4 ก็คืองานเซตงานจัดทรง ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันอ๊อดเอางาน เอาข่าวสารนะครับ เอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์ ไปทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกานะครับ ฝรั่งเศส หรืออิตาลีนะครับ เรานำพานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานในรูปแบบของงานศึกษาเรียนรู้มาพัฒนามาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ หรือมาลงทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube หลายท่านนะครับชอบนะครับ เพียงพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube และอย่าลืมนะครับอ๊อดมีทางช่อง Facebook Live แต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสารรูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์นะครับทางช่อง Facebook Live หรือ Facebook Live Everyday อาจจะดูแนวทางต่างๆ แต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงานแฟชั่นท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ อาจจะเป็นงาน World นะครับที่อ๊อดมีโอกาสไปแข่งขัน หรือเป็นลักษณะของงานชิงแชมป์นะครับ World นะครับอิตาลี World รัสหรัฐอเมริกาหรือ World นะครับหรือเป็นเมืองคานหรือคาแนลนะครับที่ฝรั่งเศส หรือเป็นรอสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ทุกรูปแบบอ๊อดมีการ pan หรือแชร์ไปทางช่องนะครับ YouTube หลายท่านพึงพอใจท่านก็สามารถศึกษานะครับเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube และน้องใหม่มาแรงทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกๆท่านที่รักแขนงของสายเสริมสวยนะครับหรือลักษณะของงานสายวิชาชีพต่างๆ หรืองานที่ท่านถนัด present นะครับ content งานท่านได้ทางช่องเรียวนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน4สายทานนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่ แล้วเราจะพบกันนะครับ เจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO สุดท้ายนะครับเรามาหวีนะครับ หรือลักษณะของงานเซตหรือจัดทรงในแนวของบ๊อบทุยกลาง ว้าว สวยงามมากนะครับ หลอดลอนหรือเป็นกึ่งของ cooling นะครับและสปริงของหลอดออกมาได้งุ้มสวย ความทุยออกมาได้อยู่ระดับของกลางนะครับ การปัดการเสยก็ออกมาได้กึ่งของธรรมชาติ อันนี้เป็นงานนะครับ เป็นงานในกึ่งของ school หรือเป็นงานของโรงเรียน ที่อ๊อดมา apply หรือดัดแปลงนะครับ หรือลักษณะของ mix หรือการทำงานในรูปแบบสุดท้ายนะครับอ๊อดมาจบงานด้วยการใส่ตัว Hair Tech Hair Tech ตัวนี้นะครับก็เสริมสร้างหรือพัฒนาหรือกระชับ หรือซึมซับเข้าไปในลักษณะของเส้นผมได้ อาจใช้ได้ทั้งผมหญิงนะครับและผมชายนะครับ หลายๆท่านที่ชอบนะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับ Hair Tech ท่านก็หาซื้อจัดจ้านได้นะครับ ครับวันนี้เรานะครับและทีมงานตลอดจนลักษณะงานหรือทรงหรือออกแบบต่างๆ อย่าลืมนะครับเข้ามาศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาพัฒนาเอาหลักการนะครับได้ 4 ช่องทางฟรีนะครับ สุดท้ายนะครับจะเห็นนะครับทรงบ๊อบ นะครับหรืองานดัดที่เราดัดออกมาในกึ่งของหลอดลอนเป็น curling หรือเป็นบ๊อบทุยกลางนะครับ ออกมาได้ปัดเสยนะครับ ออกมาได้เป็นกึ่งของมิติ หรือออกมาได้ผิวหวาน หรือออกมาได้กึ่งของความสลวย อาจจะเป็นโซนซ้ายนะครับ โซนขวานะครับ จะเห็นนะครับ ขอบลายชายแนวออกมาได้กิ๊กออกมาได้สมดังใจปรารถนานะครับ ครับผมทีมงานตลอดจนสี่สายทางขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนทุกท่าน หรือแฟนใหม่แฟนเก่านะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านแล้วพบกันนะครับ เจอกันนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดต่อไปนะครับ วันนี้ผมและทีมงานจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบกันในใหม่นะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ